สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้เป็นวันที่ 22 เมษายน 2567 นะครับ ขออนุญาตรีวิว ขายสินค้านะครับ อันนี้สินค้าทำขึ้นจากเหล็กแหนบนะครับ ชุบแข็ง เป็น ผาแร่นะครับ แร่เนื้อครับ สันจะหนา 5 มิลนะครับ คมจะยาว 1 ฟุตพอดีนะครับ 30 เซนครับ สันหนา 5 มิล กว้าง 2 นิ้ว 4 หนครับ ด้ามไม้ประดู่รมดำครับ ยาว 9 นิ้วนะครับ สวยงาม ตัวเลขสวยนะครับ ยาว 9 นิ้วพอดี ดูคมครับ คมก็ประมาณนี้ครับ หาง่ายครับ สนใจโทรมาได้นะครับ มีสินค้าพร้อมส่งครับ ขอบคุณครับ